สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก มาเรสเผยต้องการยุติเส้นทางการค้าแข่งกับทีมเรือใบสีฟ้า โดยริยัดมาเรสปีกตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยผ่าน อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อจากประเทศฝรั่งเศสว่าต้องการแขวนสตั๊ดกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปฏิเสธการกลับไปค้าแข้งในประเทศฝรั่งเศส ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ การกลับไปค้าแข้งกับโอลิมปิกมาร์เซยซึ่งเป็นทีมที่ผมเชียร์มาตั้งแต่เด็กนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ผมกำลังพิจารณาอยู่ในตอนนี้ ผมต้องการจบชีวิตการค้าแข้งในอังกฤษที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ และนอกจากนี้เจ้าตัวยังได้พูดถึงการคว้ารางวัลบาลงดอร์และการเจอกับเชลซีในรอบชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วยว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อที่จะเชื่อว่าผมจะคว้ารางวัลบาลงดอร์ได้ ผมกำลังโฟกัสในนัดชิงยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่กำลังจะมาถึง เชลซีไม่ได้มีความได้เปรียบด้านจิตวิทยาที่เหนือกว่าเราแม้ว่าพวกเขาจะเคยเอาชนะเราได้ ในทุกๆเกมนั้นมันมักจะแตกต่างกันออกไปและในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นมันไม่เหมือนกัน สำหรับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นคือแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของผม และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ เรือแจมปืนสนเซ็นฟรีไลอันเบอร์ทรานแบ็กซ้ายเซาท์แฮมป์ตัน โดยรายงานจาก Daily Mail สื่ออังกฤษออกมาเปิดเผยว่าทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เตรียมร่วมวงแย่งคว้าตัวไรอันเบอร์ทรานแบ็กซ้ายวัย สามสิบเอ็ด ปีของทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันซึ่งจะหมดสัญญาและกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเบอร์ทรานย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยสัญญายืมตัวก่อนจะโชว์ฟอร์มได้ดีและเซ็นสัญญาถาวรกับทีมนักบุญในปีต่อมา และจากนั้นเบอร์ทรานถือเป็นแบ็กซ้ายในพรีเมียร์ลีกที่โชว์ผลงานได้ดีและสม่ำเสมอมากที่สุดคนหนึ่งและดูเหมือนว่าในตอนนี้เวลาของเขาในถิ่นเซนต์แมรี่กำลังจะหมดลงหลังลงเล่นไปกว่า สองร้อยสี่สิบ นัดทำไปได้ แปด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์ ทั้งนี้เชื่อกันว่าทีมเรือใบสีฟ้าอาจจะเซ็นฟรีเบอร์ทานเข้ามาเพื่อเป็นตัวเลือกหนึ่งในการ rotation แบ็กซ้ายของทีมเนื่องจากมีแนวโน้มว่าทีมต้องการปล่อยตัวเบนจามินเมนดี้แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสของทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ แฟนเรือต่างประเทศยังไม่หมดหวังโอกาสในการคว้าตัวลิโอเนล เมสซี่ หลังจากก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่ออังกฤษอย่าง Daily Star ระบุว่า ลิโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ของทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจการเซ็นสัญญาหนึ่งปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากทีมเรือใบสีฟ้าสามารถจ่ายค่าเหนื่อยตามที่เมสซี่ต้องการได้ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เนื่องจากหากเมสซี่อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป เขาจะต้องถูกลดค่าเหนื่อยลง ล่าสุดแฟนบอลของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งในประเทศอังกฤษและบนโซเชียลมีเดียต่างก็เชื่อและมั่นใจว่าข่าวลือนี้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงและมีความเป็นไปได้ เนื่องจากตอนนี้เองเมสซี่ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของเขาว่าจะลงเล่นให้กับทีมไหนในฤดูกาลหน้า ประกอบกับที่เจ้าตัวเคยร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือคนเก่งของทีมเรือใบสีฟ้ามาหลายปี และด้วยระยะเวลาของสัญญาที่ทีมเรือใบสีฟ้าจะยื่นให้นั้นเป็นเพียงแค่สัญญาหนึ่งปี นั่นทำให้แฟนบอลของทีมเรือใบสีฟ้านั้นเชื่อกันว่าเรื่องนี้อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้จริง และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ